จริญสุขคุณโยมทุกๆท่าน ที่ได้มาร่วม ปฏิบัติธรรมเนื่องในวัน มาฆะในปีนี้ สำหรับในช่วงบ่ายเดี๋ยวเราก็จะได้ <coughs> ทำความเพียรกันตามปกติ อย่างที่เราเคยทำกันมา การทำความเพียรของบุคคลนั้นน่ะ ที่เขาต้องให้ทำความเพียรนั้นน่ะถ้าตามหลักพุทธศาสนานะพระเจ้าบอกเธอพึงทำความเพียร เพื่อให้ ธรรมะบางอย่าง ธรรมะบางอย่างในที่นี้คือปัญญามันเกิดหรือทำให้ปัญญามันเกิด ปัญญานั้นในหมู่สัตว์โลกนั้นมีแบ่งเป็นสามระดับ สุตมยปัญญาได้ยินได้ฟัง อย่างหนึ่ง สอง จินตามยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการนึกคิดเทียบเคียงเปรียบเทียบ อันที่สามภาวนามยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการอบรมทำให้มันเจริญ อันนี้ที่เรามาทำความเพียรกันเพื่อให้ปัญญาอันนี้มันเกิดขึ้นมา อันนี้ขณะที่เราทำความเพียรเราเดินเรานั่งไปเนี่ยเราดู ดูอารมณ์ของเรานะวิตกวิจารเดี๋ยวดีเดี๋ยวชั่วเดี๋ยวบุญเดี๋ยวบาปเดี๋ยวนิ่งเดี๋ยวไม่นิ่งอยู่อย่างเงี้ย กี่ปีกี่ปีก็เป็นกันอยู่อย่างเงี้ย เราดูพระเจ้าบอกว่าดูแล้วเนี่ยให้พิจารณาบ้าง ณหิปัญญาอชายโต ปัญญาจะไม่เกิดกับผู้ที่ไม่พิจารณาอะไร ปัญญาจะไม่เกิด ดูก็ดูไปอย่างนั้นนะไม่พิจารณาไม่ใคร่ครวญอะไรเลย ฉะนั้นขอเวลาอารมณ์ของเราที่มันเปลี่ยนไปนิ่งบ้างไม่นิ่งบ้างเราพิจารณามาหน่อยนึง ถึงมันจะไม่รู้ไม่เข้าใจตรงนี้ช่างมัน ช่างมันก่อน แต่มันทำไปงั้นเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆรู้ค่อยเข้าใจไปเอง บางทีเราจะได้ยินเขาพูดกันว่า ลองผิดลองถูก เพราะนั้นเราพิจารณาไปงั้นน่ะ บางทีอาจจะ ไม่ตรงตามที่ ธรรมชาติมันเกิดก็ได้ แต่ขอให้พิจารณาไปเรื่อยๆอันนี้ ถ้าหากว่าทำให้มากๆแล้วเนี่ย มันจะไม่พลาดไปจากความเป็นจริงของมัน จะไม่พลาดไปจากความเป็นจริงของมัน นั้นความเพียรนอกจากได้ความเพียรแล้วเนี่ย ทำให้สติที่เห็นด้วยสติ เห็นด้วยตานั้นอย่างหนึ่ง อย่างสมมติเรา เรานั่งเนี่ยเรามองเห็นเห็นด้วยตา คราวนี้ เห็นด้วยใจคือสัมผัสด้วยใจด้วยความรู้สึก อย่างนั้น สมมติว่า คุณโยมเดินเนี่ยพื้นตรงนี้มันไม่สม่ำเสมอ บางทีกลางคืนเนี่ยมองเห็นแต่ยืมเหยียบพับอ่าเนี่ยพื้นนี่ไม่เสมอพื้นนี่ลื่นเนี่ยนะ รู้ด้วยสัมผัส เหมือนใจรู้ด้วยใจรู้ด้วยสัมผัส แต่บางทีเราเห็นด้วยตาเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่เราเห็น แล้วก็หมั่นพิจารณาบ้าง พิจารณาไปเรื่อย ถ้าหากว่าเราเห็น หรือเราทำความเพียรไปแล้วอะไรเนี่ยเราไม่ค่อยพิจารณาปัญญามันไม่ค่อยเกิด สงบเนี่ยอาจจะสงบ ได้บุญไม่ได้ แต่มันควรที่จะเจริญในกุศลด้วยคือกุศลคือฉลาดไม่อุบายบุญน่ะได้แล้ว ได้บุญให้มันได้กุศลไปด้วย เพราะนั้นถ้าผู้ที่ มีปัญญาฉลาดแล้วก็ เขาบอกว่าพอเริ่มเห็นเนี่ย บางคนเราเราได้ยินว่าคนคนนี้เป็นคนขี้ระแวง ขี้ขี้ระแวงสงสัย บางทีมามืดหน่อยนี่ นี่ทำไมต้องมามืดมืด เป็นอะไร เนี่ย สงสัย บางคนจะมามืดดึกดื่นนะเฉยเอ้ยช่างมันเถอะมันจะมาตอนไหนก็ช่างมันเถอะ ทีนี้ใน ในการปฏิบัติธรรมนั้นน่ะ พระเจ้า ให้เรารู้เราเห็นแล้วเนี่ยในสิ่งที่เราทำหมั่นพิจารณาบ้างพิจารณายังไงพิจารณาว่ามันไม่เที่ยงหรอก อันนี้เรื่องจริงของมันเลยนะ เหมือนอย่างเมื่อครั้งหนึ่งตอนที่ท่านพระรัฐปาละ หลังจากที่บรรลุอรหันต์แล้วก็เผยแพร่ไปเงี้ย ไปเจอพระเจ้าแผ่นดินท่านหนึ่งชื่อพระเจ้าโกลัมพยะ เป็นกษัตริย์หนุ่ม แล้วท่านพระรัฐปาละนั้นเป็นชายที่สวยงามคือเกิดด้วยบุญ สั่งสมบุญมาดี เกิดมาแล้วสวยงามออกบวชเป็นอรหันต์ตั้งแต่หนุ่มๆบางคนเป็นอรหันต์ตั้งแต่เจ็ดขวบ คือด้วยบินด้วยบารมีด้วยอินทรีย์ที่สั่งสมมามาก บางท่านนี่พอโกนผมพอเส้นผมตกลงบนแผ่นดินท่านเนี่ย เขาพิจารณาแหละ โอ้ยตอนที่อยู่บนที่ตาไม่ได้เนี่ยไปจับเล่นไม่ได้เนี่ยทะเลาะกันตายเลยโอ้ยนี่พอลงพอตกไปเนี่ยเท้าตัวเองยังไม่อยากเหยียบเลยทั้งทั้งที่ผมตัวเองแค่มันเปลี่ยนที่เท่านั้นนะพอโกนพอผมหล่นแปะลงไปท่านก็คิด ตอนที่อยู่บนหัวนี่ เด็กๆจะมาจับดึงเล่นก็ไม่ได้ โมโห เอ๊ะเวลามันหลงไปที่พื้นเนี่ยเท้าของเราเองยังไม่อยากเหยียบเลยทั้งทั้งที่มันเป็นผมของเราอะ ดูแล้วไม่มันไม่ของของไม่น่าดู ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเนี่ยครับพิจารณาแล้วไปเรื่อยอ๋อนี่มันเป็นเหมือนอุปาทานอะไรก็ว่าไปบรรลุไม่โกนหัวยังไม่ทันเสร็จเลยบรรลุอรหันต์ละ นะเห็นแล้วก็พิจารณา ท่านพระราตาบาละเหมือนกันเงี้ยไป เผยแพร่ไปพระเจ้าเจ้าเมืองที่ยังหนุ่ม ก็มา เขาบอกเรียบเมือง คือเรียบเมืองหมายถึงว่าพอมีโอกาสก็มาดูพร้อมด้วยทหารกองย่อยๆนั่นก็ไปดูสุขทุกข์ของประชาชนไปเรื่อย ก็มาเจอ ภิกษุตอนนั้น ไม่ใช่ไปกันทีนึงเป็นร้อยๆอย่างนั้นนี่ องค์สององค์เดินมาก็เห็นเอ๊ะก็รูปร่างก็ดี ทำไมถึงอยู่อย่างอนาถาอ่ามองเป็นอย่างอนาถาไปแล้วคือมีไม่มีเรือนเป็นของตัวเองเลย มีเหมือนภาชนะเหมือนคนขอทานถืออยู่อันเดียวคือบาตร ไปก็ถาม มาจากไหน ทำไมจึงต้องถือบวช เห็นอำนาจหรือประโยชน์อะไรจึงจะต้องบวช ท่านก็บอกมันเป็นความดี พระเจ้าโกลัมพยะก็บอกว่าไอ้ดีก็ไม่ปฏิเสธหรอกว่ามันดีอ่ะ แล้วมาบวชเอาตอนที่มันอายุมากๆไม่ดีเลยตอนนี้ยังหนุ่มเนี่ย เที่ยวให้มันสนุกสนาน สุรานารีอะไรก็เยอะแยะ เที่ยวมันสนุกไปก่อนยังอยู่ใช้วัยหนุ่มวัยสาวให้มันสนุกให้มันดีไปก่อน เอาไว้อายุมากๆแล้วถึงค่อย ค่อยมาบวชมัน ท่านพระราชบาลบอกเดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทัน ทำไมล่ะ ทำไมจึงว่าอย่างนั้น เขาบอกที่ที่เราต้องรีบบวช แต่ต้นต้นมือเพราะว่า โลกคือหมู่สัตว์เนี่ยชรานำไป ไม่มีอะไรยั่งยืนเลย โลก ที่ถูกชรานำไปเนี่ยไม่ไม่โลกหมายถึงสังขารนะ โลกคือหมู่สัตว์โลกคือแผ่นดินแผ่นฟ้าอากาศน้ำอันนี้โลกอย่างหนึ่งโลกคือหมู่สัตว์ ก็ถือว่าเป็นโลกอันหนึ่ง คำว่าโลกที่ถูกชรานำไปคือโลกคือ หมู่สัตว์ไม่ยั่งยืน พระเจ้าโกลัมพยะพอได้ยินอย่างเงี้ยคิดเลยนะฟังปุ๊บพิจารณาตามเลย เออจริงเลย เมื่อก่อนเราก็เป็นเด็กๆมาก่อนมองเห็นเด็กเราก็เป็นเด็กมาก่อน ชรานำไปนี่เราอยู่ในวัยนี้แล้ว มองรุ่นพี่ รุ่นอารุ่นป้าออกหน้าไปลิบแล้ว แต่ก่อนนี้เราเด็กๆรุ่นพี่ รุ่นอาก็ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวเลี้ยงดูเราไปเที่ยวไปไหนด้วยกันดี ตอนนี้เราเป็นหนุ่มขึ้นมา รุ่นอารุ่นป้านี่จะไปไหนไม่ไหวแล้ว เออชรานำไปไม่ยั่งยืน คิดละ ยังมีอีก ท่านพระราชบาลบอกโลกนี้ ไม่มีอะไรเป็นของตน จะต้องทิ้งสิ่งเหล่านี้ไป จะต้องทิ้งสิ่งเหล่านี้ไป พระเจ้าโกลัมพยะฟังคิดเออจริง จริง พระบิดาพระอะไรนี่ล่วงลับไปแล้วนี่ปราสาทราชวังยังตั้งอยู่เนี่ยไม่เห็นเอาอะไรไปได้สักอย่าง ตายแล้ว ไม่มีอะไรเป็นของตนเลย จริงอีกแก ยังมีอีกท่านพระราชปาละก็บอกว่า โลกนี้ไม่มีอะไรเป็นเครื่องป้องกันเลย ไม่มีอะไรเป็นเครื่องป้องกันเลย หนุ่มสาวเฒ่าแก่ชายหญิง ล้วนแล้วแต่อยู่ อยู่ในสภาพที่ไม่มีอะไรจะป้องกันย่อมไหลไปตามเหตุตามปัจจัยของตนเท่านั้น พระเจ้าโกลัมพยะ ฟังเออจริงอีกแก เพราะว่า ไม่มีอะไรเป็นเครื่องคุ้มครองป้องกัน รักษาไม่ได้เลย เราจะรักษาพระบิดา หรือว่าญาติของเราบางคนนี่รุ่นพระบิดาก็พยายามรักษาก็ไม่อยู่ตายที่สุดแม้ตัวพระบิดาก็ตายอีกแล้ว ไม่มีเลยไม่มีอะไรป้องกันเลย สุดท้ายโลกคือสังขารนี้ ไม่มีใครใหญ่ได้ไม่มีใครใหญ่เฉพาะตน คือบอกฉันเนี่ยนะระดับนี้นะฉันอย่าเป็นอย่างนั้นฉันอย่าเป็นอย่างนี้นะ ไม่ได้เลย พระเจ้าโกโกลัมพยะฟังก็ ก็จริงอีกแก อันสุดท้ายอันที่สี่เนี่ยยิ่งเข้ามาใกล้ตัวครั้งแรกก็เออคนนั้นคนนี้ เฒ่าชราไปพอมาถึงเออไม่เป็นใหญ่เฉพาะตัวบังคับมันไม่ได้ ก็เหมือนบังคับว่าเออเนี่ยถ้าฉันเป็นกษัตริย์ยังหนุ่มเนี่ยให้หนุ่มอยู่ตลอดนี้นะเนี่ย บังคับไม่ได้หรอก ขณะพอพูดก็คือเขาปัญญาเขามาก เขาบอกจริง คราวนี้ก็มีคำถามว่าท่านเชื่อยังไงเพราะท่านยังหนุ่มอยู่นี่ท่านอาจจะหนุ่มนี้ก็ก็ ก็อาจจะเป็นได้เนี่ย ทำไมฟังปุ๊บเชื่อเลย ท่านบอกอ้าว ฟาร์มเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยทุกคนต้องการหมดไม่งั้นกษัตริย์อื่นๆพี่ป้าน้าอาแกก็บังคับให้หนุ่มหมดแล้ว ใครจะอยากแก่ใครจะอยากเฒ่าใครจะอยากตาย ก็บังคับให้มันหนุ่มเด้ มีอำนาจในมือเยอะแยะทรัพย์ในมือเยอะแยะ เออจริงเนี่ยไม่เป็นอย่างพอพูดปั๊บเนี่ยเขาเชื่อเลยเพราะปัญญาไว ที่ปัญญาแหลมคมปัญญาว่องไว พระเจ้าโก ท่านพระราชปาลามบอกเนี่ยอำนาจสี่ข้อเราเห็นอำนาจประโยชน์อย่างเงี้ยจึงบวชแต่หนุ่ม เพราะว่าการประพฤติพรหมจรรย์ที่จะให้จิตนั้นสะอาดบริสุทธิ์นั้นไม่ใช่ทำกันเดี๋ยวนี้แล้วก็เสร็จเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ มันเป็นของ ที่ต้องต่อสู้กันยาวนาน สำหรับบางคน มันหวังไม่ได้ต้องเสร็จในวันนี้พรุ่งนี้เหมือนมหาบพิตรจะยกทัพไปตีเนี่ย ต้องตีให้มันแตกภายในเคี้ยวหมากแหลกนี่แหละ อาจจะสั่งได้ ถ้ามหาบพิตรจะสั่งว่าจิตของฉันจะต้องนิ่งตลอดตั้งแต่อาทิตย์ขึ้นจนถึงอาทิตย์ตกดินนะอย่านึกอย่าคิดนะมหาบพิตรจะทำได้หรือไม่ เออฟังเออจริงเว้ย พอมาดูจิตตัวเองก็มันคิดโน่นคิดนี่เดี๋ยวก็จะไปโน่นนั่นน่ะอยู่งั้นเนี่ย เออจริงเนี่ย จริงทั้งนั้นที่พูดมาจริง แล้วถามเลยตอนนี้พระศาสดาอยู่ที่ไหนนั่นนะ เพราะผู้ที่เอาหลักธรรมที่จริงเอาหลักธรรมที่แท้มาพูดจริงๆมันแท้เขามันทั้งแผ่นดินงั้นแน่แต่ผู้ที่จะมาเห็นอย่างนี้ได้เอามาจำแนกแจก ให้สั่งสอนหมู่สัตว์อย่างนี้ได้มันไม่เคยมี มีหรอก ท่านนึกบอกนี่พระศาสดาอยู่ไหนจะไปกราบ จะไปกราบ ธรรมรัตบาลาบอกว่าตอนนี้พระศาสดานิพพานไปแล้ว แต่ก็นั่นก็ตาม หม่อมฉันขอถึงอาพระพุทธเจ้าพระธรรมและเหล่าวิยสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะของหม่อมฉันนะ เห็นไหมแค่เขาได้ฟังไม่กี่ประโยคเองอะ เพราะฉลาด เพราะมีปัญญา แล้วเขากล่าวไว้ว่า ชีวิต ชีวิตของคนเนี่ย ไม่ว่าจะอาชีพยังไงก็ตามเกิดมาในสถานะยังไงสภาพยังไงก็ตามเนี่ย ถ้าบุคคลนั้น มีหลักธรรมใคร่ครวญตามธรรมแล้ว ชีวิตจะไม่ค่อยเป็นหมัน ถึงแม้ว่าการดำเนินชีวิตอันนั้น จะแบ่งออกเป็นสี่ข้อ เขาบอกทำสมาทานบางอย่างเนี่ย ให้ทุกข์ในเบื้องต้น จะมีจะมีสุขต่อไปในอนาคต เหมือนอย่างที่เราทำกันอย่างนี้ลำบาก ฝืนจิตฝืนใจตัวเองเหลือเกินลำบากเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นมันมันไม่ได้อย่างใจ ไม่ค่อยมีความสุขแล้วแต่ถ้าทำไปแล้วอดทนทำไปได้ จะมีความสุข ในอนาคตต่อไป ที่สุดแม้ในวันหน้าที่สุดแม้ในอัตภาพหน้า นี่เขาบอกว่า ทำสมาทานคือการกระทำตามหลักธรรมที่เราได้ยินได้ศึกษาแล้วที่เราเชื่อว่าดีนั่น โดยเฉพาะยิ่งหลักธรรมในศาสนา บางคนทำได้ความทุกข์ใจ แต่แล้วจะมีความสุข ในวันข้างหน้า นี่ข้อหนึ่งนะ อันที่สอง เขาบอกว่าบางทีนั่น ธรรมะบางอย่างเนี่ย ตอนทำก็เป็นทุกข์แล้วก็จะให้ทุกข์ใน เบื้องหน้าต่อไปอีก อันนี้เราจะเห็นเยอะเลย ถ้าเป็นทางโลก นะถ้าเป็นทางโลก บางที การงานที่ไม่ดีก็ต้องทำ บางทีลูกหลานที่ไม่ดีก็ต้องกัดฟันทำไป เพื่อลูกเพื่อหลานบางทีแม้ไม่สมควรไม่ถูกต้องก็ต้องทำ ทุกใจรู้อยู่ รู้อยู่ แต่ก็เพราะห่วงลูกรักหลานก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องทำ ซึ่งเมื่อทำแล้วรู้ว่าไม่ดีนั่นเนี่ยปัจจุบันก็เป็นทุกข์แล้ว แล้วก็จะมีผลเป็นทุกข์ในวันข้างหน้าอีก แต่ธรรมะบางอย่าง ให้สุขในปัจจุบัน แต่จะมีทุกข์ไปในเบื้องหน้าอีก คือทำสิ่งที่ไม่ดีแต่ตอนทำแล้วสนุกสนานบันเทิง ได้เปรียบเอาเปรียบคดโกงแล้วสนุกสนานดี เดี๋ยวเถอะแล้วต่อไปมันจะเป็นทุกข์ข้างหน้า แล้วยาวนานด้วย แต่บางคน ปฏิบัติตามธรรมมีความสุขด้วย ในเบื้องต้นแล้วก็จะมีความสุขต่อไปอีกด้วย คือทำที่ดีปฏิบัติตามธรรมที่ดีทำด้วยศรัทธาทำด้วยความพอใจทำด้วยความรัก ทำอย่างปีติใจ แม้ลำบากก็เป็นสุขแล้วก็จะเป็นสุขต่อไปอีก อันนี้มันสี่ข้อของคนในโลกนี้ที่เป็นอยู่ และถ้าไม่เจอศาสนานะ จะรู้ได้ยังไงว่า สิ่งที่เราทำเป็นทุกข์ในเบื้องต้นเนี่ยจะมีเป็นสุขต่อไป จะรู้ได้ยังไง ถ้าไม่เจอองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าไม่เจอศาสนานะแย่เลยฉะนั้น การที่เราเนี่ยเสียสละเวลามาเนี่ย ที่มาทำอย่างนี้มาประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ วันนี้โยมหนึ่งเขาก็มาเขาก็มาเขาก็ถามว่าผม ผมพิจารณาแล้วถ้าไม่ทำเนี่ยจะได้ไหมก็ได้ไม่มีใครเขาว่าเนี่ย ก็ไม่มีใครเขาว่า จะมีผลอะไรไหมมีนะคงมี ก็ถามว่าสมมุติเนี่ยลูกของโยมน่ะขี้เกียจไม่เรียนหนังสือไม่อะไรเลยเนี่ย โยมคิดว่าคนอื่นเขาจะว่าลูกโยมไหม แค่เฉยนั่งเฉย เขาไม่ว่าเนี่ยลูกคุณไม่เรียนหนังสือเกเรเขาไม่มีใครเขาว่าลูกโยมเนี่ย แต่โยมคิดว่ามีผลไหมมี มีใช่ไหม มี รู้เลยว่าอนาคตลูกจะเป็นยังไง เหมือนเราทั้งหลายกันเหมือนกันนั่นเนี่ย ถ้าเจอศาสนาแล้วไม่ทำก็ได้ เนี่ยไม่ทำก็ได้มีใครว่าแต่ผลมีไม่มี เราพลาดโอกาสไปเลย เราไม่มีโอกาสสั่งสมสิ่งเหล่านี้เอาไว้เลย เราพลาดโอกาสที่จะสั่งสมอริยทรัพย์ เราพลาดโอกาสที่จะสั่งสมอุปนิสัย เราพลาดโอกาสที่จะชำระหนี้กรรมซึ่งเราไม่รู้เลย มันมีมาเยอะแยะมันไม่ใช่เราเพิ่งมาเกิดครั้งนี้ครั้งเดียวโยมเยอะแยะ และที่เป็นอยู่อย่างนี้ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าสิ่งที่เธอได้รับเนี่ยเธอเพิ่งรู้เถอะเธอกำลังเปลื้องหนี้กรรมเก่าของเธอนะ สุขบ้างทุกข์บ้างถ้าคนกำลังสุขสบายพร้อมบุญกำลังเปลื้องหนี้กรรมเก่าแต่เปลื้องหนี้กรรมคือกรรมที่มันเป็นกุศลก็เสวยไปที่นั่นเหมือนเปลื้องหนี้กรรมถ้าไม่ทำต่อเดี๋ยวมันก็หมด แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดลำเค็ญยากแค้นทุกข์ยากลำบากกำลังเปลื้องหนี้กรรมที่มันเป็นอกุศลคือบาปอกุศลที่เราทำเอาไว้ ถ้าเราใช้ไปเรื่อยเดี๋ยวก็หมดถ้าไม่สร้างมันเพิ่มขึ้นมาอีก ถ้าจะสร้างเพิ่มให้สร้างสิ่งที่มันเป็นกุศล เหมือนคนอะทำคดีอันนึงพอติดคุกถ้าไม่สร้างคดีมาติดไปเรื่อยเดี๋ยวก็มันก็หมด แต่ไปสร้างกรรมต่างวาระมาเอาก็ว่ากันใหม่อีก เหมือนสัตว์หมู่สัตว์โลกนั่นแหละโยม ที่เราเห็นสถานะต่างๆสภาพต่างๆกันเนี่ยพระเจ้าบอกเธอเพิ่งรู้เถอะ เนี่ยเธอปลดเปลื้องหนี้กรรมของเธอ เสวยผล ถ้าเราไม่สร้างขึ้นมาใหม่อีกที่เป็นอกุศลนะมันก็จะค่อยเบาบางหมดไป แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราสร้างสิ่งที่เป็นกุศลขึ้นมาอีกเป็นบุญกุศลขึ้นมาอีก ก็จะได้หมดไปได้ไวปลดเปลื้องหนี้กรรมนั้นได้ไวและถ้าโชคเราดี สามารถยังอริยมรรค อริยผลให้เกิดขึ้น อันนี้สบายแล้วไม่ต้องไปเสวย ยาวนาน อย่างเมื่ออย่างท่านพระองคุลีมารเนี่ยนะ ฆ่าคนต้องเป็นพัน พออริยมรรคเกิดขึ้นปั๊บตัดหมดเลย ไม่ต้องไปเสวยถ้าไม่งั้นนะโอ้โหไปลงอบายกันยาวนานเลยอ่ะ นี่คือความโชคดี ของการที่เราได้มาเจอศาสนา แต่ถ้าเราเจอแล้วเนี่ยถ้าเราไม่มีปัญญาใคร่ครวญเราจะไม่ค่อยเห็นคุณค่าหรอก ถ้าไม่มีปัญญาใคร่ครวญเราจะไม่มองเห็นโทษเห็นภัย ของวัฏฏะสงสาร เมื่ออย่างที่โยมผู้ชายที่เขาถามกัน ถ้าจะไม่ทำนะได้ไหมได้ไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอก ศีลเราจะรักษาก็ได้ไม่รักษาก็ได้แต่ผลของมันมี แล้วก็ ที่มาถามลูกของเขาเนี่ยไม่เรียนหนังสือก็ได้ไม่มีใครว่า แต่ผลมีเขาก็ยอมรับว่าใช่เนี่ยจะมีผลเลยก็ลูกของเขาในวันข้างหน้า ไม่เรียน งานไม่ทำไม่สนใจการงานอะไรเลยเนี่ย ถึงโยมไม่เป็นหมอดูก็พอที่จะพยากรณ์ได้แล้วแบบนี้ เอาแค่ว่าจะไปอยู่กับคนอื่นก็ลำบากแล้วจะไปอยู่ไปขออาศัยคนคนอื่นเขาอยู่น่ะยากแล้วไปอยู่แล้วไม่ทำอะไร แล้วตัวเองก็อายุป่านนั้นแล้วแล้วถ้าเกิดหมดพ่อแม่ไปแล้วผลจะออกมาเป็นยังไง นะ อันนี้เขายังเข้าใจมองออกเหมือนกับชีวิตของคนนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็แตกสลายไปละ แต่มันไม่หยุดแค่นั้นวังวนของวัฏสงสาร แต่สิ่งที่เราทำมาเนี้ยจะเป็นเหตุเป็นปัจจัย เป็นที่พึ่งอาศัยให้เรานะ เป็นเกราะเป็นที่พึ่ง ยิ่งกว่ามารดาบิดาจะให้เรานะ พรหมจรรย์นี้บิดามารดาให้ไม่ได้นะโยมให้เกิดให้ชีวิตเลี้ยงดูมีบุญคุณไม่เถียง แต่ที่จะมาอ้าวเธอเอาชีวิตพรหมจรรย์ไปนะเนี่ย ทำไม่ได้ อันนี้มันยังยาก ถ้าว่าจะให้ชีวิตพรหมจรรย์นะโยมให้ความขยันแก่ลูกแก่หลานง่ายยิ่งกว่าให้อย่างนี้อีก ยังให้ไม่ได้เลยโอ้ยถ้าให้ได้โยมไม่มีลูกหลานคนอื่นไม่มีไม่มีขี้เกียจขี้ค้านให้ขยันหมดเนี่ยให้ให้เอาไปเลยเอาไป ลูกหลานเลยขยันให้ไม่ได้หรอกขนาดนั้นยังให้ไม่ได้แล้วจะมาให้ชีวิตพรหมจรรย์แก่ลูกมาให้ยังไง เธอรักษาศีลแปดนะ อะไรไม่ให้ไม่ได้โยมให้ไม่ได้หรอก เพราะบางทีขยันเยอะแยะแต่ก็ยังขี้เหล้าเมาเบียร์เห็นไหม ขยัน แล้วอยู่ๆแล้วจะมาขยันด้วยแล้วมาให้มาให้ผมชีวิตพรหมจรรย์ไม่ใช่ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ จึงกล่าวว่า สิ่งที่เราทำนี้สิ่งที่เราสั่งสมอบรมขึ้นนี้อันบิดามารดาให้ไม่ได้ และถ้าเราไม่เจอศาสนาเราจะไม่รู้ถึงวิธีที่จะปฏิบัติฝึกฝนอบรมจิตของเราเลย นี่คือความโชคดีของพวกเรานะนี่เป็นโอกาสของพวกเราทั้งหลาย ต้องแบ่งเวลาแบ่งโอกาสให้กับตนเอง เพราะว่าโอกาสและเวลานั้นเราแบ่งได้ แบ่งอ่ะ งวดนี้ไปนั่นวันนี้ไปนี่วันนี้ทำนั่นเอาแบ่ง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการเวลาหรือว่า ชราหรือว่ามรณะไม่เคยแบ่งเวลาให้เราเลย เฮ้เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งอันนี้ไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งเลยเนี่ยไม่มี พระเจ้าบอกไม่ว่าหลับตาหรือลืมตาก็ตามไม่ว่าเธอจะหลับตาหรือลืมตาอยู่ก็ตามความตายเธอจะใกล้เข้าไปเรื่อยมันใกล้มาเรื่อยอ่ะ ไม่เคยแบ่งอ่ะ ปีนี้หยุดไว้ก่อนนะเบรกเบรกไว้ก่อน อ่าปีนี้เหมือนธนาคารปีนี้น้ำท่วมเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกเอาไว้ดอกยังไม่เดินอะเบรกเบรก อันนี้มันเบรกอะไม่เบรกอะเฮ้ยเดี๋ยวปีนี้น้ำท่วมเลยฝนแรงเดี๋ยวเบรกกันไว้ก่อนให้มันยืนไปอีกอะอย่าอย่าเพิ่งนับ ไม่มีอะ ตายมันอยู่ทุกวันนั่นแหละตายเยอะแยะ มันไม่รอหรอกมันมันไม่เบรกให้เราหรอกเพราะฉะนั้นเราต้อง มีอุบายที่จะแบ่ง โอกาสแบ่งเวลาให้กับตัวของเราเพื่อสร้างอริยทรัพย์อันนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นที่พึ่งที่อาศัยเพื่อเป็นทางออกเพื่อเป็นทางปลอดภัยของเราเองนะ จะได้ไม่เสียทีที่เกิดมาเจอศาสนา เพราะนั้นพระเจ้าบอกว่าใครก็ตามเนี่ย ถ้าได้เจอศาสนาแล้วนะ ที่สุดมีโอกาสได้สาธยาย ได้มีโอกาสเจริญสมาธิอบรมอนาปาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่างที่อาตมากล่าวไปเมื่อคืนนี้ การเจริญอนาปาก็ดี การพิจารณาสังขารว่าไม่เที่ยงก็ดีแม้เพียงชั่วลัดนิ้วมือเนี่ยผู้เจ้ายังยกย่องเลยว่า พวกนี้ถือว่า เป็นผู้ที่ทำตามโอวาทของผู้เจ้านะ เป็นผู้ทำตามโอวาท เป็นผู้ปฏิบัติตามธรรมนะ ถ้าเป็นพระภิกษุก็เธอไม่ฉันข้าวของชาวบ้านโดยเปล่าประโยชน์ นะ การใช้ชีวิตพรหมจรรย์ของเธอไม่สูญเปล่า ชีวิตของเธอจะไม่เป็นหมันเลยนะ จะกล่าวยายผู้ที่ทำให้มากๆอบรมให้มากๆฉะนั้นการที่เราได้เสียสละเวลามา มาประพฤติมาปฏิบัติกันในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการแบ่งเวลาให้กับตนเองเพื่อมาทำงานอันหนึ่ง งานซึ่งได้อริยทรัพย์เป็นเครื่องตอบแทน คุณโยมทำงานทางโลกเดือนนึงก็ได้เงินเดือน หมื่นหนึ่งแปดพันสองหมื่นแล้วก็ว่าไปอันนั้นเป็นทรัพย์ ทรัพย์ภายนอก แต่อันนี้เป็นอริยทรัพย์ภายในทรัพย์ที่น่าปลื้มใจ ให้เกิดขึ้นกับงานอันนี้นะ ซึ่ง ทรัพย์อันนี้ดีเลยนะโยมไม่ต้องไปกดบัตรไม่ต้องไปรูดบัตรไม่ต้องฝากธนาคารนะไปไหนไปกัน ไม่ต้องกลัวเขาจะเอาบัตรเอทีเอ็มไปกดเอาซะนั้นไม่มีทาง อยู่ใครทำก็อยู่กับคนนั้นเนี่ย ที่สุดแม้ว่า สังขารนี้แตกสลายแล้วมันยังตามไปเลยนะ อย่าว่าแต่คนอื่นจะมากดเอาไปเลยไม่มีทางอะ ตาขนาดเจ้ากายเนื้อตายแล้วยังตามไปเลย ติดตามไป โยมเห็นไหมเนี่ยพอคนที่มีอริยทรัพย์มามากๆโยมดูเวลาเข้ามาเนี่ยมีอริยทรัพย์มาเข้ามากๆรูปร่างสวยงามผิวพรรณดีสติปัญญาดีเกิดในถิ่นที่ดี ใช้ชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองจะมีสามีปัญญาก็ได้คนดีๆ นั่นน่ะอริยทรัพย์มีมาเยอะ เพราะนั้นเราสะสมไปนะ เอาสำหรับบ่ายในวันนี้อาตมาพูดให้คุณโยมฟังแค่นี้แล้วกัน นะต่อไปเดี๋ยวเราเดินจงกรมกัน นั่งสมาธิกันตามปกติ ใครมีปัญหาอะไรถามเดี๋ยวไปถามตอนเย็นๆสวดมนต์ธรรมะเย็นแล้วก็ถามกันนะจะได้ไม่เสียเวลาตอนนี้ นะโยมตั้งใจทำความเพียรนะ ไหนๆก็มาแล้ว เจตนานั้นจะเป็นตัวกรรมเลยกุศลเจริญมากน้อยอยู่ที่เจตนาเลยทีเดียวนะเอาแค่นี้แหละโยมเดี๋ยวเดี๋ยวเดินจงกรมกัน